สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาชมสวนละมุดเนาะค่ะ บ่ได้มาหลายมื้อ โอ้ย ละมุดดกหลายจนง่ากองพี่น้อง ดกหลายจนง่ากอง จักหน่วยใดสุกหน่วยใดบ่สุกเนาะ บาดนี้เนาะ มาดกแท้เนาะ จนง่ากองง่าเอ็น ที่จริงเขาก็จะตั้งอยู่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ หน่วยดกเขาก็ย่อยลงมา เอาสุกแล้วตัวนี้ เอานี่ก็สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้วเห็นบ่นี่ นี่ นี่ หน่วยสุกแล้ว โอ้ย ดกหลายจนง่ากองง่าย่อยลงมาเนาะ สุกไปหน่วยนี่ หน่วยนี้ก็สุกแล้วนั่น โอ้ย ได้สองหน่วยแล้วพี่น้อง ได้หน่วยสุกสองหน่วยแล้ว นี่หน่วยที่สาม นั่น ใส่ใส่ละบาดนี่ ใส่ถุงเสื้อเนาะ บ่ได้เตรียมแนวมาใส่ คิดว่าเขาจะบ่สุกแหม ว่าสิบ่สุกหลายอยู่ติบัดนี้ บ่ได้ลงมาเก็บ นี่ นี่ หน่วยนี่ก็สุกแล้วพี่น้องนี่ นั่น สุกแล้วเห็นบ่ โอ้ย พ่อใหญ่ก็บ่ลงมาเก็บเนาะ ละมุดสุกตั้งหลาย นี่ก็สุกแล้วนั่น นะ สิบ่ได้ขึ้นเอาไป เอาอันตะกร้ามาใส่ติ มาเก็บติ จับไปหน่วยใดก็คือจั่งมีแต่หน่วยสุกแท้ นี่ก็สุกแล้วไป ยังบ่ทันสุก สุกคาต้นมันหวานเด้นี่ หน่วยสุกคาต้นนี่สุกแล้วไป ยังบ่ทันสุก เป็นหน่วยปีแรกแหม คือมาดกแท้ สุกไปหน่วยนี่ ยังบ่ทันสุกอยู่ ถ้าเป็นจั่งซี้เขาจะสุกเด้อค่ะนี่ เป็นอันละมุดกระสวยมาเลบ่ แม่นบ่เนี่ย นานสุกอีกแล้ว เอาใส่ในถุงเสื้อ ใส่ในกระเป๋าเสื้อบ่ได้เอาอัน นี่ก็สุกอีกพี่น้องนี่ เบิ่งดูนี่ นี่ ถ้าหน่วยสุกหัวอันดอกเขานี่จะเป็นงอนๆขึ้นจั่งซี้ นั่น เห็นบ่สุกเหรอ โอ้ย ลงมาบัดนี้คุ้มค่าตัวได้ละมุดหลายหน่วยแล้วนี่ หน่วยนี้ก็แก่แล้วนี่ เบิ่งพาไปเก็บฝั่งทางนั้น มีหน่วยสุกหลายบ่ พ่อใหญ่อยู่นอนอยู่นาก็บ่ลงมาเก็บเนาะ เพราะแม่บัวขึ้นแม่บ้าน โอ้ย สุกจนเน่าพี่น้องนี่ สุกจนเน่า สุกจนเน่า พ่อใหญ่ลาวก็บ่ลงมาเบิ่ง มีหน้าที่ปลูกอีหลีตัวนี้เนาะ ดกหลายหน่วยบ่ใหญ่ ถ้าเบิ่งต้นหน่วยใหญ่ๆ นี่สุกแล้วไป ปื๊ด หน่วยนี่แฮงหน่วยใหญ่ บ่ทันสุก หน่วยใหญ่ๆ นี่บ่ทันสุก กินไปหน่วยหนึ่งมันมีสามหน่วย กินไปหน่วยหนึ่งหวานหวานพี่น้องนี่ กำบ่หุ้มเลยพุ้นน่ะ หน่วยละมุดแหม อุ้ย พามาเบิ่งนี่ แฮงดกคัก ปาดดินอยู่บาดนี่ ว่ามันจับมาผูกจับมาห้อยไว้ ปาดพี่น้อง ละมุดอีหยังมาดกแท้บ่มีใบ มีแต่หน่วย ทันได้สุกหรอไป สิบ่ได้มาเก็บไปบ่มเอาติ พุ้นน่ะ นอนอยู่นำดินพุ้นน่ะ ปาด สะออนพี่น้อง บ่มีใบ ละมุดมีแต่หน่วย มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ ถ่ายให้พี่น้องได้รับชม มาฟังนี่เนาะค่ะเนาะ พี่น้องแล้วเบิ่ง ปาด ละมุดแหมมาดกกะดอกกะเดีย จนต้นเซ ดกหลายจนต้นเซมาฝั่งเดียว อันนี้สุกแล้วตัวนี้ สุกหยดทิ้งแล้ว สิได้มาเลือกเบิ่งหน่วยใดอันแก่สิได้เอาไปบ่ม เวลาเลือกละมุดหน่วยที่เขาแก่เนาะค่ะเนาะ จะให้อันดอกเขางอนๆ ขึ้นจั่ง งอนๆ ขึ้นข้างบนเนาะค่ะ นี่ ดอกเขางอนขึ้นข้างบนก็คือเป็นหน่วยแก่ คือแก่ได้ที่เฮาก็จะมาเก็บ เก็บไปบ่ม นี่เห็นบ่คะนี่ นี่ นี่ ดอกเขาจะงอนขึ้นข้างบน คือหน่วยแก่ได้ที่แล้วนี่ ที่ได้ไปเอาอันตะกร้ามาใส่ สะออนละมุดเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปชมละมุดใหม่ค่ะ